กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สิบเอ็ดวันที่สิบสอง ตอนที่สองเพิ่มเติมพอดีแบตหมด อิ เจ เตโสสหัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตทัสสันสิโนโมทมานาภิกามุกุนังสมิติงวนังเวสามิตาสัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสันสิโนโมทมานาภิกามุกุนังสมิติงวนัง กุมิโรราชาหิโกเวตุปัสสาวิสานังวิโยนะสัสสะสาสังยขานันติปะยิรุปัสสาติพุมิโรราชาหิโก โสภคาสมิติงวนางปุริมาทิสังราชาทัตตโสปัสสาปติคันธพนางอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิยสัพพโวอิทานามา วลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงวนางสมิติงวนาง ทักษิณัจจทิถังราชาวิรุณโหสัพสาปติทุนติอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิสัพพโวอิทานามา วลายที่มันโตยุติมันโตมนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงวนางสมิติงวนาง ปัจจิมาทิสังราชาวิรุณปโคภาษาปตินาคา นางอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิสัพพโวอิทานามา วลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงนางอุตตารจทิสังราชากุเวโร สัพพสารติรักขานางอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิสัพพโวอิทานามา วลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงนางปุริรทิสังรัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจจิเมวิรุณปโคกุเวโรสติพิสัง ตาโลเตชะมหามหาราชาสมันตาสัตตุโลทิสังทัทธละมานาทัตุเวนะเวนะกปิระทเวตตังเตสังมายาวิโรธาสาอาคูวัฒนิขาสามายากุเวนตุเวนตุติวิรุณวิตุโรจะ จะทโนกามะเสทโถจากกินทุมันทุนิมันทุจานะปานะโถโอปะมัจโยจะเทวะสุโตจะมา ตะลิงจิตตเสโนทโทนะโรราชานโนสุโภ อาคูปจสิงโขเจวะติพลูตุยะวจสาเอเตตะระโนคันธภะสหราชุภิกโมพระมานาภิกามงกุนางสมิติงวนางอัตกูนาทัสสานาคาเวสสา สห สัจคากัมภารัตตาอาคูปยขาสหยาติภิ ยามุนาทัตถาจะอาคูนาคาสติโนเอ ราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนาง เยนาคาลาเชตหะตะหัตถติพิทิจาปฏิวิสุทธะจักขูเวหาสาเต วนะมัจฉมตาจิตาสุปันนาอิติเตสานังอภยายันตาทาคนาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสัทธาหิวาลหิอุปวะหตานาคาสุปันนาทัสมะพุทธัง หิตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราริตาภาตโลวะสาวเตเตอิทิมันโตมันโตอนุโมวิต อสุราเทนะเวคสาว เวปจิตุสิตุจิตจะมหาราโทนะมุจิสหสัตตัญจะภริพุตตานังสเพเวโรจะนามกาสนติหบลิงเสนังลาอุปถะ อุปาขมังสมโยธานิปันนันเตภิกุนังนมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยอาทาคามงวรุณาวรุณาเทวาโสสสา ยสทาสหบะเมตตากรุณายจิกาอาภูเทวาสันติโนสเตเทกายาสเพนานันตวาอิทิมันโตอิติมันโตวนาวันโตสันติโนโมทมานาภิกามุงนังสมิติวนัง เวนัตุจะเทวาสีจะอสมาจะอุทุเวยมาจะทันสุปฏิสาเทวาตถามาภูปุระเสสุยาสุรินาอายาสุริยาปะอาคูปุระกิตวานักขตานิปุระกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวัสโทเทโถสโกวะคะ ปุริคโหทเตเกยาสเพนานันทวานิโนทิมันโตอิติมันโตนาโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนัง อัตคูตเทหะสัพภูเทวาสนามกิสวาทิอาคาจโรชาจะอุปมาปทานิการุณาสหารมาจะอุตตาจะอเนสกาสุยะปิกาอาคูอาคูวัสสาวะเตโทเตเทกายาสเพนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมมุนาสมิติวนังธรรมนามหาธรรมนามนุสามนุสามนุตาอิกาอาคูอาคู มโนยกาอาคูระโยเทวาเยเยจาโลหิตาสโนมรกามรกาอาคูเทวาสันโนเตเทกายาสเพนานันหิมันโตยุติมันโตวนะวันโตนสันติโนโมทามานาภิกาโมมุนาสมิติวนังภูนารุณาอาคูเอวะสาโอทานะบะโกอาคูเทวาทัสนาตสะนาอาคาริยาติชโน ทานายังอาคูยโนโยทิสาภิตติสเตเทกายาสเพนานันอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมมุนังสมิติวนังเขมิยาริตายามาคตาสิโนปพิตากาเตกาโยทิมาอัสวานิมาลาติโนอาคูตะกูปริมิตตาเตเทกายาสเพนานันวานิโรทิมันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมมุนังสมิติวนังตัเทเทกยาวิวาสเพนานันวานิตามันวเยนะแอปตุงเดติทิยาสหปูชาติกามังเอาคะอิตานะมะตวะ ทักเคโมขารนังเอกอธิตาตังสุภามาปรโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหัสนะกุมาโลติโสจะโสภคาสมิติวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหามหติตติอุปปันโนจุติมันโตวิสากโมยสันสิโนตเถเทชลาอากูปเจกวตะวัตติโน เทสจามัจโตอาคาหริโตปาริวริโตเตจะสัพพวิกันตาสินเทเทเวสังเกรเนอภิกามิคันตะกัสสะวันติยังเอถากถาปตาเทวะราเคนะพัทธมโนโวสมันตาปริเทมะโวมุจิตตาโกจิตังอิทิตตามหาสโนกตะเอตกหิวานิจาตละมหาจะสลังกันตวาเพลังวังสถาปาวุตโกเมโขยถายันโตสวิชุโกตถาโสปตาวติสุขโตอัสยังวเสตตังสัมพังสพังอภิกยะวะคัตวาตคุนาตโตอมันตติสถาโตเกรเนเตมา ละเสนาภิกันเตชาวินะนะทะภิกขโว เตจะอปะระคุงสตวารุนังสานังวิตะละเกหิภกมุงเนสังโลปิจยุงสัมเพวิวัตสังคมาลาวยาสิโนโมนติสหพุเทสกา เตเชนะเชเนสุตตาติ